สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เพราะนี่คือเรื่องราวที่อาจจะทำให้คุณนะคะเซอร์ไพรส์หรือประหลาดใจในช่วงเวลาอีก 24 ชั่วโมงจะมีสัญญาณเตือนถึงสิ่งดีๆอะไรบางอย่างที่เข้ามาสู่ชีวิตคุณอย่างแน่นอนอย่าดูถูกกันนะคะคนเราบางครั้งแค่เสี้ยววินาทีนะไม่ถึง 48 ชั่วโมงนะคะ เรื่องราวน่าประหลาดใจเรื่องราวน่ายินดีก็อาจจะเกิดขึ้นได้กับคุณนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมาย และขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง กดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วมาติดตามผลไปพร้อมๆกันนะคะ ต่อให้ภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ จะยังไม่มีเรื่องเซอร์ไพรส์แต่จะมีสัญญาณให้คุณได้รู้ว่าจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่ๆนะคะ นับบวกไปอีกสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ขอให้กดยอมรับด้วยพลังงานบวกเท่านั้นนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าในอีก 24 ชั่วโมงเนี่ยนะคะ จะมีสัญญาณเตือนกับสิ่งดีๆอะไรนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหรือว่าที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะ โอ้โห energy สุดยอดมากทีเดียวนะคะ นี่คือการเริ่มต้นใหม่นะคะ การ renovate การ clear energy ว่ามองดูว่าคุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยมาเยอะ หรือว่าเรียกได้ว่าช่วงก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าต่อสู้ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงพอสมควร The Star ออกมาบอกว่ามันจะมีสัญญาณเตือนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้น ความเหนื่อยยากลำบากใดๆเนี่ยมันจะผ่อนคลายลงมากยิ่งขึ้นนะหรือว่าในอีก 24 ชั่วโมงเนี่ยอาจจะมีหนทางหรือมีใครบางคนเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระคุณ ในเรื่องราวของความรักนะคะ ไม่แน่ว่าคู่รักที่ไม่เข้าใจกันในอีก 24 ชั่วโมงเนี่ยเขาหรือเธอคนนี้อาจมีเกณฑ์ว่าจะติดต่อสื่อสารกลับมาหลังจากที่อารมณ์เย็นลงแล้วนะคะ ก็กลับมาพูดคุยกันใหม่ แล้วก็มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะคะ คนโสดคุณจะรู้สึกสบายอกสบายใจ แล้วคุณจะมีความรู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะช่วงเวลานี้เหมือนว่ารู้สึกถึงความรัก ได้กลิ่นอายของความรัก หรือว่านะคะมีกลิ่นอายของการเดินทางนะมีเกณฑ์ว่าจะได้เดินทางแล้วก็ได้พบเจอความรัก หรือมีเกณฑ์ว่านะคะคุณจะได้พบเจอกับรักที่มันต้องข้ามประเทศข้ามแดน แล้วคุณเริ่มรู้สึกถึงเขาหรือเธอคนนี้นะคะ บางครั้งนะคะในช่วง 24 ชั่วโมงเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าในช่วงเวลาค่ำคืนเป็นช่วงเวลาที่คุณจะนอนไม่ค่อยหลับนะ เพราะว่ารู้สึกถึงใครบางคนที่เขาสื่อถึงคุณเสมอก็ขอให้รู้ไว้เลยว่าเนี่ยเป็นสัญญาณเตือนที่คุณกำลังจะได้ พบความรักแห่งชีวิตของคุณหรือว่าพบกับเรื่องราวอะไรใหม่ๆที่อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนะแม้ว่าจะแค่ในช่วง 24 ชั่วโมงก็ตามแต่ผู้อ่านอยากจะบอกว่ามันก็สำคัญในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตใครรอข่าวทางด้านการเงินข่าวดีในเรื่องการงานนะคะ ในอีก 24 ชั่วโมงคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องการงานการเงินด้วย แล้วก็คนที่คุณคุยอยู่คนที่คุณมีใจนะคะหรือว่าคนที่เขาเริ่มจีบคุณหรือเริ่มจีบกันเนี่ยนะคะอีก 24 ชั่วโมงเนี่ยเขาอาจจะเริ่มจะเผยใจหรือว่าอาจจะถูกขอคบกันอย่างจริงๆจังๆก็เป็นไปได้นะคะ Energy เนี้ยออกมาบอกว่าในอีก 24 ชั่วโมงสัญญาณทิศทางทางการเงินดีมากๆถ้าคุณรอคำตอบทางด้านการเงินนะคะหรือว่ารอผลประโยชน์บางอย่างที่คุณรออยู่รอผลกำไรในอีก 24 ชั่วโมงได้ข่าวดีในเรื่องการงานการเงินแน่นอนนะคะก็เรียกได้ว่า จะมีใครเข้ามาในชีวิตหรือไม่แต่คุณจะโคตรแฮปปี้ในเรื่องการงานการเงินในอีก 24 ชั่วโมงเนี่ยสัญญาณที่ดีมากๆหรือว่าอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะอาจจะเข้ามาเสนอหรือว่าให้ความช่วยเหลือในเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะทั้งที่คุณไม่เอ่ยปากหรอกแต่คุณจะได้นะแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคนรอบข้างเนี่ยนะคะอาจจะมีหนทางอะไรใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้เสริมเพิ่มเติมทีนี้เพื่อนหรือเรื่องงานนะอาจจะนำพาความรักมาให้คุณด้วยในช่วงอีก 24 ชั่วโมงเนี่ยการที่คุณได้ไปต่อยอดเรื่องงานเรื่องธุรกิจหรืออะไรบางอย่างเนี่ยมันเริ่มจะอยู่ในหนทางที่คุณจะดึงดูดเนื้อคู่ของคุณเข้ามานะคะมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้พบเจอนะคะกับคนที่ให้โชคลาภคุณก็คือชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันและมังกรนั่นเองแล้วยังไงต่อนะ เอาละโอ้โห energy ทั้ง Queen of Cups มา Queen of Cups มาแล้วก่อนหน้านี้คือ Queen of Pentacles อ่ะ Queen of Cups มาแล้วก่อนหน้านี้เป็น Princess of Pentacles ขออภัยค่ะอันนี้นะคะก็เป็น Queen of Cups อีกนะ energy ยังบอกเลยว่าสิ่งใดที่คุณมุ่งหวังตั้งใจนะคุณจะได้รับข่าวในเร็วๆนี้ในอีก 24 ชั่วโมงไอ้ในเรื่องความรักผู้อ่านมองดูว่าคุณรอให้ใครบางคนเปิดเผยใจหรือว่าคุณรอให้ใครบางคนกลับมาปรับความเข้าใจแต่ถ้าคุณยังไม่มีคนโสดมีความเป็นไปได้ว่าจะมีใครบางคนนะคะทักทายมาแล้วคนคนนี้เขาชอบคุณมากๆเลยถ้าลองเปิดเผยใจก็ไม่แน่ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่หรือตัวคุณเองในเวลานี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากมองหาทริปเดินทางหรืออยากมองหาอะไรใหม่ๆที่ทำให้ชีวิตของคุณอ่ะมันดีขึ้นนะคะก็บอกเลยว่านี่ 24 ชั่วโมงจะเจอหนทางทิศทางในการดำเนินชีวิตในวันข้างหน้านะคะที่ทำให้คุณประสบความสุขความเจริญนะคะคุณมองหาสิ่งใหม่ๆแน่ๆเท่าที่ผู้อ่านมองดูนะคะในอีก 24 ชั่วโมงนะจะมองเห็นไอเดียผ่านทางโซเชียลมีเดียผ่านทางคนอายุน้อยนะคะแล้วก็ ผู้อ่านมองดูว่าคุณมีเกณฑ์ว่าจะได้ทำอะไรบางอย่างที่ใหม่แตกต่างออกไปจากที่คุณทำอยู่เดิม แต่ว่ามันจะส่งผลดีต่อตัวคุณ สิ่งเหล่านี้คุณอาจจะคิดๆหรือหาคำตอบว่าดีไม่ดีดีไม่ดีอยู่สักพักแล้วล่ะ แต่ในอีก 24 ชั่วโมงจะมีหนทางหรือใครบางคนให้คำตอบคุณว่าตกลงมันดีไหมมันไปต่อได้ไหมแล้วคุณจะลงมือทำและปรากฏว่ามันก็ดีจริงๆด้วยนะคะหนทางนี้ไม่เสี่ยงไม่ได้เป็นหนทางลงทุนที่ใช้เงินทองเยอะแยะในเรื่องความรักด้วย จะมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาหาคุณเรียกได้ว่าจู่โจมและทำให้คุณรู้สึกเอ๊ะ ควรจะให้โอกาสดีไหมหรือว่าควรจะบล็อกหรือว่าควรจะเฉย energy ออกมาบอกว่าถ้าคุณลองเปิดใจดูคนคนนี้อาจจะเข้ามาเป็นตัวเชื่อมให้คุณได้เจอเนื้อคู่ก็ได้ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็น ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขนะทำให้คุณรู้สึกเรียกได้ว่ารู้สึกถึง energy ของใครบางคนที่คอยตามคุณแล้วเขาชอบคุณจริงๆอะนะซึ่งมันก็จะดึงดูดความรักเข้ามาหาคุณอีกเช่นเดียวกันนะ แล้วยังไงต่อนะในอีก 24 ชั่วโมงนี้นะคะ จะมีข่าวข่าวหรือข่าวข่าวดีอะไรนะคะ ทีนี้คุณบางครั้งคุณมีคำถามในใจเยอะแยะเลยเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ด้วย เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องคนรอบข้างด้วยนะคะ ในอีก 24 ชั่วโมงนี้นะคะ คุณจะได้รับคำตอบแล้วว่าคุณจะตัดสินใจเอายังไงดี คุณจะรู้แล้วนะว่าใครตัวจริงใครตัวหลอกนะคะ มันจะมีการกระทำบางอย่างของคนรอบข้าง หรือแม้แต่คนที่คุณคบ ถ้าคบมากกว่าหนึ่งคุณจะตัดสินใจตัด option ออกได้เยอะมาก หรือถ้าใครเก็บคุณเป็น option คุณจะรู้ในอีก 24 ชั่วโมง แล้วคุณจะบล็อกเขาค่อนข้างที่จะเร็วมาก ใครที่แอบหยิบยืมเงินทองของคุณไปนะคะ ในเวลานี้เขาได้รับกรรมของเขาแล้ว แล้วเขาเริ่มนะคะ แอบแอบคิดถึงและแอบแอบรู้แล้วว่า เขาน่าจะทำอะไรกับคุณไว้เยอะ ในเวลานี้เขาก็โดนแบบเดียวกันเลยกับที่เขาทำกับคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ทีนี้ที่นี้ยังออกมาสื่ออีกด้วยว่ามีคนแอบชอบคุณอยู่แล้วนะ ในอีก 24 ชั่วโมงอาจจะมีคนมาเปิดเผยความรู้สึกให้ได้รู้ หรือคุณรอคอยคำตอบจากคนที่คุยกันอยู่ว่าตกลงแล้วรู้สึกยังไงนะ เขาก็จะเปิดเผยความรู้สึกที่เขาเก็บปิดบังซ่อนเร้นให้คุณได้รู้ Energy นี้ยังหมายถึงคนที่คุณบล็อก คนที่คุณจบความสัมพันธ์กันไป มีความเป็นไปได้ว่าเขาแอบส่องแอบคิดถึงคุณ แล้วก็กำลังคิด tricky กำลังหาทางส่องคุณแบบทำยังไงให้คุณไม่ได้รู้อะนะเขาอาจจะถามเรื่องคุณเกี่ยวกับคนรอบข้าง หรืออาจจะแอบเปิดเฟซอวตารต่างๆนานามาเข้ามาส่องคุณอะโดยที่คุณไม่รู้ตัวขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณมีอิทธิพลต่อเขาหรือเธอคนนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาอยากที่จะติดต่อสื่อสารกลับมาด้วยในเรื่องราวของความรัก ถ้าคนเพิ่งเริ่มคบเริ่มคุยคุณจะมีคนเข้ามาให้คุยเยอะนะคะ หมายถึงถ้าคุณ อยู่ในช่องทางการเดทนะคะ การพูดคุยหรือเว็บเดทหรือว่าอยู่ในช่วงของการเดินทาง หรือว่ามีคนเข้ามาคุยเนี่ยจะมีคนเข้ามาคุยมากกว่าหนึ่งคน แต่หนึ่งในนี้คุณจะรู้ได้เลยว่าใครตัวจริงใครตัวหลอกในอีก 24 ชั่วโมงจากการกระทำของเขาเองนะ เขาพลาดเขาเองด้วยนะ แล้วคุณก็จะไปรู้นะ เรียกได้ว่าก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะที่คุณรู้ทันนะ Energy ออกมาบอกว่าแหมเรื่องอะไรที่คุณกังวล เรื่องอะไรที่คุณไม่สบายใจ ปล่อยวางได้เลยในอีก 24 ชั่วโมงนี้มันจะผ่อนคลายขึ้นนะ มันจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นดังนั้นไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปห่วงนะคะ เพราะจักรวาลจะเตรียมความจริง จะเตรียมสิ่งที่จริง จะเตรียมสิ่งที่ใช่ให้กับชีวิตคุณเท่านั้น เห็นไหมคะ Energy ก็ออกมาบอกเลยว่าในท้ายที่สุดความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ เข้ามาสู่ชีวิตคุณนะลางสัญญาณที่ดีนะคะ เข้ามาสู่ชีวิตคุณในอีก 24 ชั่วโมง Energy นี้ยังหมายถึงว่าคุณจะมีโชคลาภลาภลอยแบบฟลุกๆด้วย ถ้าใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะ คุณก็สามารถนะคะดูได้ตามกำลังแต่ไม่ต้องเยอะ แต่เนี้ยผู้อ่านมองดูว่าเหมือนในอีก 24 ชั่วโมงเนี่ยจะมีคนเรียกได้ว่า หยิบยื่นโอกาสทางการเงินเข้ามาให้คุณ แต่ผู้อ่านมองดูว่ามันน่าจะเป็นคนที่เขาโปรไฟล์ดี หรือเป็นคนที่มีจิตใจผูกพันกับคุณอยู่แล้วอ่ะอาจจะเป็นคนที่เขาชอบคุณมากแม้ว่าจะไม่เคยเห็นหน้าเขาก็อาจจะให้เรียกได้ว่าให้ทุนทรัพย์คุณส่วนหนึ่งให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลก็เป็นไปได้นะ หรือว่าผู้อ่านมองดูว่าคุณอาจจะได้เจอกับนายทุนหรือว่าคือก่อนหน้านี้คุยไว้แล้วล่ะนะอาจจะมีคุยดีลงานดีลอะไรเนี่ยอาจจะมีใครบางคนนะคะเรียกว่ายื่นข้อเสนอนะคะเป็นนายทุนให้ด้วยสำหรับบางท่านนะ ในเรื่องคู่ครองผู้อ่านมองดูว่าความโสดไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกสะดุ้งสะเทือนมากกว่าเรื่องเงินนะสำหรับครั้งนี้ แต่ต่อให้คุณไม่คาดหวังในอีก 24 ชั่วโมง บางท่านนะมีเกณฑ์ว่าเรื่องงานเรื่องเงินจะดึงดูดใครบางคนเข้ามาและใครคนนั้นนะเขาแอบชอบคุณและจะค่อยๆเปิดเผยตัว แต่คุณจะรู้ได้เพราะว่าคนนี้จะให้ความช่วยเหลือคุณออกนอกหน้านอกตามากเลยทีเดียวทีนี้เดี๋ยวเรามาขอเลขนำโชคดีกว่านะเลขนำโชคสำหรับคุณในคลิปนี้คือเลข 7 นะคะ ถ้าคุณเจอ 7 7 7 นะคะ หรือ 7.77 อะไรก็ตามเนี่ยนะคะ อย่าบอกนะว่าเจอ 7-Eleven ตีนะ เอาเป็นว่าเลข 7 เลขไม้เท้า เลขนำโชคนะคะ เป็นเลขศักดิ์สิทธิ์ของทางฝั่งชาวแถบตะวันตกนะคะ ก็ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยชัยให้พรคุณ คุณจะผ่านพ้น นับจากนี้ 24 ชั่วโมงนะคะ มีหนทางที่ดีหนทางหลุดพ้น ได้รับความช่วยเหลือหรือได้เจอคนที่ดีเข้ามา แล้วหลังจากนี้นะคะ ชีวิตคุณก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ จะไม่มีการเรียกได้ว่าตกร่อง จะไม่มีการเรียกได้ว่าเพลียงพล้ำมากมายนะคะ ไม่เรียกได้ว่าไม่ถึงขั้นใจสลายหรือเจ็บปวด ไม่มีตรงนั้นไม่ต้องกังวล นะคะ คนที่รับชมคลิปนี้เนี่ย คุณมีเหรียญเยอะแยะเข้ามาในชีวิตและนับจากนี้นะคะจำภาพเหรียญนี้ให้ดีจำให้ขึ้นใจนะคะ แล้วก็บอกตัวเองไปเลยว่านับจากนี้อีก 24 ชั่วโมง คุณจะเป็นคนที่ได้รับข่าวดี แล้วก็ได้รับโชคดี ซึ่งมันจะต่อเนื่องให้ชีวิตคุณโชคดียิ่งยิ่งขึ้นไปทุกๆวันด้วยนะคะ Energy ธาตุดินพฤษภกันมังกรให้โชคให้ลาภคุณนะคะ แล้วก็เลข 7 เป็นเลขนำโชค ถ้าเจอที่ไหนบังเอิญเจอในมือถือ ในหน้าหนังสือ ขับรถผ่านเห็นเลข 7 นะคะ 77 หรือ 17 ก็ได้นะคะ ให้ ตั้งจิตขอพรที่คุณอยากได้ 1 ข้อ แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ค่อยได้เจอเลยค่ะอาจารย์นี่ได้เจอแล้วนะ ขอสิ่งที่คุณต้องการไม่ต้องพิมพ์นะ ขอในใจได้เลย แล้วก็สิ่งต่างๆนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 24 ชั่วโมง เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำนะคะ จากAngel กันหน่อยนะ Answer of Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้างนะ Answer of Angel นะ มีอะไรอยากที่จะบอกคุณนะ เกี่ยวกับ สัญญาณความโชคดีและสิ่งดีๆในอีก 24 ชั่วโมงนี้นะคะAngel มีอะไรอยากจะบอกว่ากันมาเลยนะจ๊ะAngel เนี่ยจะบอกคุณว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ คุณคือผู้กำหนดโชคชะตาและตัวคุณถ้าได้บุกบั่นฟันฝ่าและพยายามเต็มที่แล้วนะคะ ก็ขอให้รอรับผลแห่งการกระทำที่ดีของคุณได้เลย แต่ Energy นี้ออกมาบอกว่า คุณมีเกณฑ์ว่าจะต้องตัดสินใจเลือกหรือจะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาด้วย ทีนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะว่าคุณจะตัดสินใจเลือกไปในทิศทางไหนนั่นเองนะ Energy ออกมาบอกว่าในอีก 24 ชั่วโมงนับจากนี้มันจะนำพามาซึ่งความสำเร็จในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า คุณอาจจะได้พบเจอความรัก เจอเนื้อคู่ เจอคู่รัก การงานการเงินมั่นคงดี บางท่านได้โชคลาภฟลุกๆนะคะ บางท่านการเงินก็เริ่มมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น หาทางออกให้กับชีวิตได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วยังไงต่อนะ ในอีก 20โอ้ขออภัยค่ะ 24เลย 24 ชั่วโมง forgive ใน energy ออกมาบอกว่าให้ปล่อยวางความกังวลนะคะ คุณอาจจะรู้สึกโกรธตัวเอง หรือว่าโทษตัวเองว่าทำไมไม่สำเร็จสักที หรือว่าอาจจะโกรธโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โกรธอะไรอยู่ก็ไม่รู้ว่าโกรธอะไรสักอย่าง โกรธชะตาหรืออะไรอ่ะ ความโกรธไม่ได้ช่วยทำให้ดีขึ้น แต่การปล่อยวางความกังวลมันคือการให้อภัยตัวคุณเอง เหมือนกันการปล่อยวางความกังวลนะ ในเมื่อเราทำดีที่สุดแล้ว เราก็ต้องรอรับผลแห่งการกระทำนั้น ถ้ายังรู้สึกไม่สุดวันต่อไป อย่าหยุดพยายาม ก็พยายามทำต่อไปให้มันดีมากยิ่งขึ้น ในหนทางที่ถูกต้องในหนทางที่ผู้คนทั้งหลายเนี่ยเขาสำเร็จเราก็ดูตัวอย่างแล้วเราก็ทำ ถ้าทำครบทั้งหมดนี้แล้วบอกเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับชัยชนะแต่ energy เนี้ยยังหมายถึง the past person ด้วยนะ แบบใครบางคนที่เขาทำผิดต่อคุณเขาอาจจะกลับมาขอโทษภายใน 24 ชั่วโมงก็ให้อภัยได้แต่ต้องไม่ลืมสิ่งที่เขาทำนะคะ ต้องเข้มแข็งแล้วก็จะต้องให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองให้ได้ เพื่อไม่ให้เขากลับมาทำกับคุณนะคะ แบบซ้ำเดิมอีกนั่นเองนะ Energy ออกมาบอกว่า don't stop อย่าหยุดเชื่อ อย่าหยุดหวังและอย่าหยุดศรัทธาชีวิตคนเราสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้รวดเร็วกว่าที่ใจคุณคิดอีก ผู้อ่านก็ย้ำทุกครั้งว่าชีวิตผู้อ่านมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงเยอะ บางทีแค่วันเดียวนะคะ แค่ชั่วโมงเดียวชีวิตเปลี่ยนไปอีกแล้วนะคะ แต่ว่าเชื่อเถอะค่ะว่าทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต ต่อให้เป็นเรื่องร้ายที่สุด พอมันผ่านพ้นไป มันจะกลายเป็นสิ่งดีที่สุดนะคะ ที่จะผลักดันให้ตัวเราสามารถพัฒนาตัวเราเอง เข้มแข็งมากขึ้นนะคะ ฉลาดมากยิ่งขึ้น มองโลกได้มากยิ่งขึ้น ถ้าเรามองในมุมที่จะสามารถพัฒนาตัวเองนะ แต่ถ้าเราไปมองในลักษณะตบตีตัวเองหรือดำดิ่งนะคะ forgiveness ก็มาบอกเลยว่ามันจะสำเร็จช้านะคะ ดังนั้น อย่าตบตีชะตาตัวเองด้วยตัวของคุณเองเลยนะคะ ให้พูดถึงแต่สิ่งดีๆนะคะ เรื่องราวดีๆที่คู่ควรที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จะดีกว่าขออีกหนึ่งใบเนาะสำหรับคลิปนี้ก่อนที่จะจากลากันไปนะคะ Angel บอกว่า no need to worry ต่อให้แค่1วินาที 1 นาทีหรือ 1 วัน ความสำเร็จนั้นย่อมเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน ขอให้คุณสบายใจได้นะคะ หลับฝันดีในค่ำคืนนี้ หรือถ้าเจอคลิปนี้ในตอนกลางวันก็ขอให้ชื่นใจรับความรู้สึกชื่นชมยินดีจากคลิปนี้ไว้ และบอกตัวเองได้เลยนะคะว่าสำเร็จแน่นอนผ่านได้แน่นอนภายใน 24 ชั่วโมงนี้นะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ